รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร ด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า และสถานการณ์ภัยแล้ง ซึ่งส่งผลต่อผลผลิตภาคการเกษตรของไทยเป็นอย่างมาก รัฐบาลจึงมีนโยบายในการช่วยเหลือสมาชิกสถาบันเกษตรกร ที่ไม่สามารถจำหน่ายผลผลิตได้ตามกลไกตลาด ผลผลิตค้างสต็อก กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยกรมส่งเสริมสหกรณ์ จึงได้ดำเนินการจัดโครงการ ปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม การแปรรูป ของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อผลักดันให้สถาบันเกษตรกร เป็นแหล่งรวบรวม จัดเก็บ และแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ของเกษตรกรสมาชิก รวมทั้งสร้างระบบกลไกในชุมชน ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้กับสมาชิกในชุมชน ผ่านสถาบันเกษตรกร สำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ได้ดำเนินการประสานสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรที่มีความประสงค์ ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ ให้ดำเนินการจัดทำคำขอรับการสนับสนุนงบประมาณ มาอย่างสำนักงานสหกรณ์จังหวัดภูเก็ต ซึ่งกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าคอก ได้แจ้งความประสงค์ ขอรับงบประมาณสนับสนุนรถบรรทุกหกล้อ ขนาดบรรทุกไม่ต่ำกว่า สาม ตัน เป็นกระบะเหล็กจำนวนหนึ่งคัน และเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าคอก รับมอบรถบรรทุกหกล้อ ขนาดบรรทุกไม่ต่ำกว่า สาม ตัน แบบกระบะเหล็กจำนวนหนึ่งคัน ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท รัฐบาลสนับสนุนไม่เกินร้อยละ เก้าสิบ ของวงเงินที่ได้รับจัดสรร และกลุ่มเกษตรกรสมทบ ไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ภายใต้โครงการปรับโครงสร้างการผลิต การรวบรวม และการแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเป็นการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกร ให้เป็นตลาดกลาง ในการรวบรวมยางพารา สามารถเชื่อมโยงเครือข่าย จุดรับซื้อทั้งที่เป็นสถาบันเกษตรกร และจุดรับซื้อของเกษตรกรทั่วไป ในการรักษาเสถียรภาพ ด้านราคาที่เป็นธรรม แก่เกษตรกรในจังหวัดภูเก็ต ทางกลุ่มเกษตรกรทำสวนป่าคอกได้นำรถบรรทุกไปบริการรวบรวมผลผลิตยางพาราจากสมาชิกเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจของกลุ่มเกษตรกรรวมทั้งใช้ในประโยชน์อื่นๆเช่นใช้ประโยชน์ในการบรรทุกปุ๋ยสั่งตัดที่สมาชิกซื้อจากกลุ่มเกษตรกร
ใน ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับก็อยากจะเรียนว่า รัฐบาลโดยกรมส่งเสริมนะครับก็เจ้าหน้าที่สหกรณ์ของจังหวัดภูเก็ต ได้ช่วยในเรื่องของงบประมาณที่จะมาพัฒนากลุ่มแล้วก็ให้สมาชิก ได้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้น ในนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเราได้รับงบประมาณจนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทจากกรมส่งเสริมนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือหนึ่งในเรื่องของ รถโฟล์คลิฟต์สองคัน นะครับแล้วก็ปรับปรุงพื้น ในการรวบรวมยางในอาคาร รวบรวมยางแผ่นดิบของกลุ่ม แล้วก็ในเรื่องของพาเลทหนึ่งร้อยอันนะครับแล้วก็สุดท้ายเราได้หกล้อมาหนึ่งคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งซึ่งสิ่งที่ทางกลุ่มได้ ในส่วนนี้ที่ได้รับความกรุณาจากกรมส่งเสริมนะครับก็อยากจะเรียนว่า เราได้มาช่วยในเรื่องของการที่จะขนถ่ายสินค้าหรือเชื่อมโยง การรับซื้อยางพารานะครับจากจุดจุดต่างๆภายในจังหวัดภูเก็ตซึ่งเขา เขาไม่มีไม่มีรถที่ใช้ในการขนส่งเพราะฉะนั้นนับตั้งแต่เราได้รถหกล้อคันนี้มาก็เราสามารถที่จะไป หาสมาชิกเพิ่มที่จะรวบรวมยางมาจำหน่ายที่กลุ่มของเรานะครับโดยโดยที่เขาจะเป็นจุดที่รวบรวมเอาไว้แล้วเราก็จะเป็นคน ขนมารวมที่นี่นะครับในนี้เราใช้เป็นความสะดวกของสมาชิกอีกส่วนหนึ่งที่เราใช้รถหกล้อก็คือ เราจากเดิมที่เรา สั่งปุ๋ยมาจำหน่ายแต่ไม่สามารถที่ดำเนินการได้เพราะเราไม่มีรถที่จะส่ง ส่งสินค้าให้แก่สมาชิก พอมาได้รถหกล้อคันนี้เราก็เป็นจุดที่เห็นได้ชัดว่าสมาชิกได้สั่งซื้อปุ๋ยจากเรานะครับ ในปีนี้เราได้สั่งปุ๋ยมาประมาณสิบแปดตัน ก็ได้ใช้รถหกล้อคันนี้นะครับส่งให้สมาชิกตอนนี้คือปุ๋ยเราได้จำหน่ายหมดแล้วนี่คือประโยชน์ที่ได้รับจาก งบประมาณแล้วก็อุปกรณ์ที่ทางกรมส่งเสริม ให้กับเรานะครับอันนี้ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ ในกลุ่มสหกรณ์ป่าคอกเนี่ยนะครับก็ราคา ยางพารา ก็ได้รับอย่างยุติธรรมนะครับตามตลาด ราคาตลาดแล้วก็เรื่องของตาชั่ง ก็ดีหรือว่า สิ่งอำนวยความสะดวก การ ยกยางอะไรเนี่ยก็ก็ได้รับความสะดวกนะครับก็ได้รับความสะดวกจากทางกลุ่มสหกรณ์แล้วก็ราคาก็ยุติธรรมอยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวสวนยางนะครับในจังหวัดภูเก็ตและใกล้เคียงให้มา รวม พลังรวมกลุ่มมาค้าขายกันที่กลุ่มสหกรณ์เพื่อความ ยั่งยืนของตลาดยางพาราครับผม
อ่าใช่ครับกับการที่ว่าผมได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มเกษตรกรเนี่ยนะครับ แต่งได้ราคายางซึ่งเป็นความ ซึ่งมีราคายุติธรรมดีถ้าไปขายพ่อค้าอะไร ราคาอาจเขาจะกดบ้างอะไรบ้างใช่ไหมแต่ถ้ามาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเขาจะมีการมีสิทธิ์การต่อรอง ราคา ของอ่า จาก พ่อค้าที่มาซื้อยางที่มาประมูลยางฮะได้แล้วก็ผมจะค่อยขอเชิญชวน พี่น้องชาวสวนยางใน ในจังหวัดภูเก็ตหรือว่าจังจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยขอให้ได้มาเข้ากลุ่มสหกรณ์ที่ป่าคอกเนี่ยเยอะๆหน่อยครับเผื่อจะได้มีการต่อรอง ราคาจาก กลุ่มพ่อค้าที่มาประมูลได้ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ